วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำนะทุกวันพุธและพฤหัสบดีนะครับอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนนะครับถ้าไม่เจอวันหยุดราชการไม่เจอวันหยุดนักขัตฤกษ์นะก็จะได้ฟังกันนะครับสัปดาห์ละ2ตอนแต่ถ้าเป็นวันพุธหรือพฤหัสนะครับที่ไปเจอวันหยุดนักขัตฤกษ์นะถ้าหยุด ถ้าเจอ1วันก็ไม่ครับก็จะได้ฟังสัปดาห์นั้นแค่1ตอนนะคุณผู้ฟังแต่ว่าถ้าสัปดาห์ใดก็ตามที่เจอนะที่วันพุธพฤหัสเนี่ยเจอวันหยุดนักขัตฤกษ์ทั้งคู่ก็แปลว่าสัปดาห์นั้นนะครับไม่มีรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับแต่ว่า นะถ้าสัปดาห์ใดก็ตามนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่เจอวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับนะก็จะมีเป็นบางสัปดาห์ที่อาจจะเจอวันหยุดบ้างนะครับ นะก็แน่นอนเลยล่ะถ้าสัปดาห์นั้นไม่เจอวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะได้ฟังกันสัปดาห์ละ2ตอนแบบนี้นะครับนี่คือวิทย์ดีเด็ดกับผมขจรศักดิ์บำรุงสิมมานจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารเรื่องราวเด็ดๆนะโดนๆเลยนะทั้งไทยและต่างประเทศในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้นะถ้าคุณผู้ฟัง นะไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทางสถานีวิทยุออนไลน์นะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ไม่ FM แล้วเดี๋ยวนี้นะผ่านทาง YouTube นะของ RMUTP Live นะครับถ้าไม่อยากพลาดง่ายมากครับไปที่ RMUTP Live นะครับ จาก YouTube นะแล้วเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe ครับคุณผู้ฟังและที่สำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดรายการโปรดรายการดีๆของทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ตรงนี้นะครับจากทาง YouTube นั่นเองสำหรับเรื่องราววิทย์ดีเด็ดวันนี้ครับมี3ช่วงรายการที่น่าสนใจกันนะช่วงแรกเลยวิทย์หน้าหนึ่งครับมีเรื่องราวจากนักวิจัยนะ ไทยเราเนี่ยนะนำ ซินไบโอโททัลไรซ์นะที่สกัดจากข้าวไทยมาจัดแสดงในเวที NRCT Talk ครั้งที่3ครับรายละเอียดตรงนี้มีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยมีเรื่องราวจากนักวิทยาศาสตร์สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนครับองค์การมหาชนนะลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีครับร่วมหารือกองโบราณคดีใต้น้ำเอ๊ะทำไมถึงต้องเป็นกองโบราณคดีใต้น้ำและสิ่งที่อยู่ใต้น้ำมีความสำคัญอย่างไรนั้นนะและจะมีวิธีการวิจัยใช้ความรู้ในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์อย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปที่จีนครับคุณผู้ฟัง จีนทดสอบรถยนต์พลังแม่เหล็กครับนะรถยนต์พลังแม่เหล็กนะเลยนะคุณผู้ฟังลอยเหนือพื้น35มิลลิเมตรก็ ลอยเหนือพื้นมา3เซนครึ่งประมาณนี้นะครับรายละเอียดที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรนะครับอดใจรอกันแล้วจะได้ติดตามรับฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับแต่ที่ไม่ต้องรอเลยครับวิทย์หน้าหนึ่งมาเลยครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
นี่คือช่วงวิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันได้เป็นประจำทุกวันพุธและพฤหัสบดีสัปดาห์ละ2ตอนถ้าไม่เจอวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะแล้วก็ไม่เจอวันหยุดราชการนะคุณผู้ฟังนะครับก็ได้ฟังกันเต็มอิ่มสัปดาห์ละ2ตอนผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ตรงนี้นะฮะกับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับมีเรื่องราวจากนักวิจัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนครับนำซินไบโอโททัลไรซ์นะที่สกัดจากข้าวไทยมาจัดแสดงในเวที NRCT Talk ผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษาครั้งที่3ครับแหมนะฟังดูแล้วนี่มีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับมาติดตามรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับนางสาววิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ครับได้เปิดกิจกรรม NRCT Talk ผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษาครั้งที่3เป็นเวทีสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมรวมทั้งเผยแพร่ผลงานวิจัยผลงานประดิษฐ์คิดค้นไปสู่ชุมชนและสาธารณชนเพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์ต่อไปโดยนะครับที่ได้นำเสนอกันตรงนี้นะครับก็เป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพซินไบโอโททัลไรซ์ครับของนายถาปกรณ์ชุมพลนักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สลันพรหมสายนะท่านเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนครับซึ่งเป็นผลงานที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมสายอุดมศึกษาประจำปี 2565 ระดับดีเด่นด้านการสาธารณสุขสุขภาพและเทคโนโลยีทางการแพทย์ระดับบัณฑิตศึกษานะจะเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นครับด้านนายถาปกรณ์ชุมพลนะคุณผู้ฟัง นะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนครับได้บอกว่าปัจจุบันผลิตภัณฑ์ที่มีโปรไบโอติกส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับนมทีมวิจัยครับจึงพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ประโยชน์จากข้าวสีสายพันธุ์ไทย ทั้งข้าวเหนียวลืมผัวข้าวหอมมะลิสีนิลนะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็จุลินทรีย์โปรไบโอติกนะรวมเข้าไว้ในผลิตภัณฑ์เพื่อให้ผู้บริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพพร้อมระบุว่าจุลินทรีย์โปรไบโอติกสามารถลดความเสี่ยงการติดเชื้อโรคต่างๆได้เลยนะคุณผู้ฟังทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สลันพรหมสายอาจารย์ที่ปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนครับได้บอกนะว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวสามารถนำไปใช้ได้จริงและเกิดประโยชน์ต่อสุขภาพให้แข็งแรงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดีขึ้นรวมถึงช่วยลดความเสื่อมของร่างกายได้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของ นักวิจัยนะนำซินไบโอโททอลไรซ์นะที่สกัดจากข้าวไทย นะมาโชว์นะครับมาโชว์ในเวทีของ NRCT Talk ครั้งที่3นะครับโดยเหตุที่นะได้มีการต่อยอดในรูปแบบนะเชิงพาณิชย์เลยนะในเรื่องราวของ Synbio Total Rice นะครับก็คือว่าเพื่อที่เดี๋ยวนี้คนเรานะคุณผู้ฟังนะก็หันมาใส่ใจในเรื่องราวของสุขภาพนะเดี๋ยวนี้การบริโภคทานอาหารอะไรวันนี้ก็นะนึกถึงเรื่องราวของสุขภาพกันเยอะขึ้นเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็เป็นการตอบโจทย์นะในเรื่องราวของ Synbio Total Rice นะที่สกัดจากข้าวไทยนั่นเองนะและที่สำคัญก็อย่างว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานวิจัยเห็นไหมล่ะครับว่าผลงานวิจัยนี้ที่นำเสนอกันไปนี่คือการไปต่อยอดเชิงพาณิชย์เลยทีเดียวนะดีกว่าที่วิจัยนะครับผลงานเสร็จปุ๊บก็ขึ้นหิ้งจบไปไม่ใช่นะคุณผู้ฟังนะเดี๋ยวนี้นำมาต่อยอดนะครับนำไปเป็นสินค้านะหรือว่าผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับหรือว่าอย่างน้อยๆก็อาจจะเป็นรากฐานที่นำไปสู่การวิจัยเพื่อนำไปต่อยอดพัฒนาเชิงพาณิชย์เลยก็อาจเป็นได้นะคุณผู้ฟังนะครับก็เห็นว่างานวิจัยไม่ใช่เรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อนะคุณผู้ฟังแต่ว่าเป็นเรื่องที่เดี๋ยวนี้ต้องไปต่อยอดนะครับเป็นเชิงพาณิชย์ว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นรูปธรรมอย่างไรนะครับในเรื่องราวของงานวิจัยเดี๋ยวนี้เขามองกันแบบนี้แล้วนะครับสำหรับช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับกับเรื่องราวของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับนำซินไบโอ โททอลไรซ์นะที่สกัดจากข้าวไทยมาจัดแสดงในเวที NRCT Talk ครั้งที่3นะครับก็ได้ติดตามรับฟังกันไปตรงนี้ครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากนักวิทยาศาสตร์สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนครับลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีครับร่วมหารือกองโบราณคดีใต้น้ำสู่ความร่วมมืองานวิจัยวิทยาศาสตร์เชิงโบราณคดีเอ๊ะโบราณคดีกับวิทยาศาสตร์จะไปเกี่ยวข้องกันอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันต่อเลยครับกับช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
มาถึงช่วงวิทย์ทั่วไทยในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันได้เป็นประจำทุกวันพุธและพฤหัสบดีสัปดาห์ละ2ตอนนะครับอัปเดตกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันพุธและพฤหัสบดีถ้าไม่เจอวันหยุดราชการไม่เจอวันหยุดนักขัตฤกษ์ติดตามรับฟังได้ผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ตรงนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังฟังแล้วเกิดมีข้อติชมรายการนะครับก็นะสามารถ เข้าไป นะทักแชทนะครับนะมีข้อติชมอยากให้ผมนำเสนออะไรนะครับมีข้อแนะนำอะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะผ่านทาง Facebook ของ RMUTP Live นะครับเข้าไปก็อย่าลืมไป นะครับทักทายกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ด้วยนะไม่งั้นเจ้าหน้าที่อาจจะนั่งหงอยเหงาเลยนะคุณผู้ฟังนะครับก็นะครับไปคุยกันได้หรือว่ามีข้อติชมอยากให้ผมนำเสนออะไรหรือว่านะมีคำแนะนำอะไรมีความเห็นอย่างไรนะครับก็บอกกันเข้าไปได้เลยนะสำหรับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากนักวิทยาศาสตร์สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะองค์การมหาชนครับลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีครับร่วมหารือกองโบราณคดีใต้น้ำสู่ความร่วมมืองานวิจัยวิทยาศาสตร์เชิงโบราณคดีครับแหม แค่ เรื่องราวของวิทยาศาสตร์กับเรื่องราวของโบราณคดีนะแล้วก็มาจอยกันมา mix กันตรงนี้มันดูน่าสนใจเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภกรรักใหม่หัวหน้าฝ่ายสถานีวิจัยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนำทีมนักวิจัยนำทีมนักวิทยาศาสตร์ครับนะระบบลำเลียงแสงเข้าเยี่ยมชมและหารือแนวทางการทำงานวิจัยวิทยาศาสตร์เชิงโบราณคดีณกองโบราณคดีใต้น้ำนะครับกรมศิลปากรนะจังหวัดจันทบุรีร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนบทบาทหน้าที่โดยเจ้าหน้าที่ กองโบราณคดีใต้น้ำบรรยายถึงการเตรียมความพร้อมก่อนเก็บตัวอย่างการเตรียมตัวอย่างและก็การดูแลรักษาครับนักวิทยาศาสตร์สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนบรรยายถึงคุณสมบัติของแสงซินโครตรอนการนำแสงซินโครตรอนไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านโบราณคดีครับเพื่อเป็นแนวทางการทำงานวิจัยนะสู่การไขเรื่องราวในอดีตของดินแดนสุวรรณภูมิผ่านหลักฐานทางโบราณคดีที่จมอยู่ใต้น้ำนะครับจากนั้นได้เข้าชมส่วนการอนุรักษ์โบราณวัตถุที่ได้จากแหล่งโบราณคดีใต้น้ำนะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพาณิชนาวีและแหล่งเรือจมเสม็ดงามหรืออู่ต่อเรือพระเจ้าตากสินนั่นเองนะครับอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะในเรื่องราวของ นะครับการนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับไปช่วยวิจัยในเรื่องราวของนะโบราณคดีนะครับที่สำคัญเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็ว่าต้องบอกเลยนะว่านะทุกเรื่องราวก็เรียกว่าแทบทุกเรื่องราวเลยนะครับมันก็จะมีที่มาจากรากฐานความเป็นวิทยาศาสตร์นะก็คือเรื่องราวของความเป็นเหตุเป็นผลนะก็อย่างว่าหลายต่อหลายข่าวหลายต่อหลายเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอไปในรายการวิทย์ดีเด็ดตั้งแต่ตอนที่1เลยนะก็อย่างว่านะมีเรื่องราวของ นะครับการที่จะใช้ในเรื่องราวของความเป็นเหตุเป็นผลในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายบางทีก็ใช้โดยรู้ตัวบ้างบางทีก็ใช้โดยไม่รู้ตัวอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านะก็จะมีเรื่องราวของวิทยาศาสตร์นะทุกที่เลยก็มีวิทยาศาสตร์มีเรื่องราวของคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะอยู่รอบตัวเราเสมอเลยนะครับบางที นะจะหลีกหนี ให้มันพ้นให้มันไปไกลๆนะฮะก็อาจจะหนีไม่พ้นหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ลองฝากไปคิดดูตรงนี้เลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับกับเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนครับลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีครับร่วมหารือกองโบราณคดีใต้น้ำนะสู่ความร่วมมืองาน วิจัยวิทยาศาสตร์เชิงโบราณคดีนะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะเอาสายวิทยาศาสตร์เลยนะกับสายสังคมศาสตร์นะครับมาจอยกันมาช่วยกันนะมีหลายโครงการหลายงานวิจัยในเยอะแยะที่ใช้ความรู้ในเรื่องราวของศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์นะกับศาสตร์ของทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยเอามาจอยกันเอามา mix กันหรือว่าบางทีเอาจากมนุษยศาสตร์ก็มีแล้วแต่นะครับเอามา co กันจอยกันนะครับเยอะแยะกันมากมายเลยทีเดียวนะอ่ะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวจากจีนนะจีนทดสอบรถยนต์พลังแม่เหล็ก ลอยเหนือพื้น35มิลลิเมตรก็ลอยเหนือพื้น3เซนติเมตรครึ่งนั่นเองเรื่องราวนี้รายละเอียดนี้น่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวไปฟังกันต่อนะครับกับช่วงของวิทย์สถานโลก
ช่วงวิทย์สถานโลก
มาถึงช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับในรายการวิดีเด็ดเจอก็ได้เป็นประจำนะทุกวันพุธและพฤหัสบดีสัปดาห์ละ2ตอนถ้าไม่เจอวันหยุดราชการไม่เจอวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคุณผู้ฟังก็จะได้ฟังกันเต็มอิ่ม2ตอนเลยนะครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ตรงนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์สถานโลกครับคุณผู้ฟังนะมีเรื่องราวจากจีนนะครับทดสอบรถยนต์พลังแม่เหล็กลอยเหนือพื้น35มิลลิเมตรครับมาดูเรื่องราวรายละเอียดตรงนี้กันเลยครับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังเคยมีความฝันไหมฮะ นะหรือมีจินตนาการในวัยเด็กไหมครับว่าอยากเห็นรถยนต์ลอยได้ นะคุณผู้ฟังก็ฟังดูแล้วเอ๊ะมันน่าสนใจดีเนาะแล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้เห็นเลยว่าเอ๊ะรถยนต์มันจะลอยได้นะครับอย่างไรนะแต่ก็ว่าความฝันเนี่ยมันเป็นจริงแล้วครับไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะแล้วก็อาจจะได้ทดลองขับในอนาคตอีกต่างหากนะครับหลังจากที่จีนครับพัฒนารถยนต์ Maglev นะครับที่ทำให้รถยนต์ลอยเหนือพื้นได้35 มิลลิเมตรเลยทีเดียวครับนวัตกรรมอันก้าวหน้าในวงการรถยนต์ยังคงเกิดขึ้นอยู่เสมอนะเดิมผู้ใช้รถใช้ถนนอาจเคยชินกับการขับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นตัวขับเคลื่อนก่อนจะมีการพัฒนามาเป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเนื่องจากคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับและล่าสุดนักวิจัยจีนจากมหาวิทยาลัยเซาเวสเจียงตงในเมืองเฉิงตูนะคุณผู้ฟังนะครับมณฑลเสฉวนนะได้พัฒนารถยนต์พลังแม่เหล็กไฟฟ้าที่อาจกลายมาเป็นนะมาตรฐานของการคมนาคมในอนาคตเลยนะครับ Maglev ครับคุณผู้ฟังเป็นเทคโนโลยีด้านการคมนาคมรูปแบบใหม่นะโดยคำว่า Maglev เนี่ยมาจากคำว่า Magnetically Levitating นะคุณผู้ฟังอาศัยหลักการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูงครับโดยทำการติดแม่เหล็กแรงสูงเข้าไปที่ใต้ท้องรถและติดแถบตัวนำไฟฟ้าบนถนนที่ใช้การทดสอบเป็นการสร้างสนามแม่เหล็กนะจากตัวรถให้กระทำแรงผลักต่อแม่เหล็กขั้วเดียวกันนะ ที่อยู่กับพื้นถนนจนทำให้เกิดการยกตัวของรถยนต์น้ำหนัก 2.8 ตันสูงเหนือพื้น 35 มิลลิเมตรนะ3 เซนติเมตรครึ่งนั่นเองนะครับการทดสอบรถยนต์พลังแม่เหล็กนะหรือ Maglev เนี่ยใช้รถยนต์ทั้งหมด 8 คันด้วยกันนะบนทางด่วนที่ได้รับการดัดแปลงพิเศษให้เหมาะกับทดลองระยะทางประมาณ 7.9 กิโลเมตรนอกจากจะลอยตัวเหนือพื้นถนนได้ 35 มิลลิเมตรแล้วเนี่ยนะยังพบว่าสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและมีจุดเด่นเรื่องการลดเสียงรบกวนอีกด้วยนะซึ่งผลการทดสอบในครั้งแรกนั้นถือว่าประสบความสำเร็จในการควบคุมรถให้วิ่งได้ตามเส้นทางที่กำหนดโดยไม่เกิดอุบัติเหตุเลยสุดยอดเลยนะคุณผู้ฟังรถยนต์พลังแม่เหล็กหรือ Maglev เนี่ยมีล้อเหมือนรถยนต์ทั่วไปนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้บนพื้นถนนทั่วไปที่ยังไม่มีเส้นทางเฉพาะสำหรับ รถยนต์พลังแม่เหล็กนะครับโดยใช้น้ำมันเชื้อเพลิงหรือไฟฟ้าของรถยนต์คันนั้นได้โดยการทดสอบ เป็นการส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งนะของการศึกษาวิจัยเพื่อหาความเป็นไปได้นะของการคมนาคมรูปแบบใหม่ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลจีนนะครับซึ่งในอนาคตมีความเป็นไปได้นะที่ ทางการจีนเนี่ยนะอาจพิจารณาการสร้างถนนเพื่อรองรับรถยนต์ประเภทพลังแม่เหล็กโดยเฉพาะนะครับคุณผู้ฟังการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ประเทศมหาอำนาจให้ความสำคัญรองลงมาจากการเมืองและเศรษฐกิจโดยเทคโนโลยีแม็กเลฟเนี่ยนะครับจากจีนเนี่ยนะถือเป็นผู้บุกเบิกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเห็นได้จากการศึกษาวิจัยด้านนี้มาอย่างต่อเนื่องทั้งรถไฟพลังแม่เหล็กขบวนแรกของโลกนะคุณผู้ฟังที่ยังคงใช้งานอยู่และรถไฟพลังแม่เหล็กความเร็วสูงอีกทั้งยังตอกย้ำความสนใจเทคโนโลยีนี้ด้วยการทดสอบรถยนต์พลังแม่เหล็กในครั้งนี้ครับคาดว่าในอนาคตครับคงได้เห็นการทดสอบเทคโนโลยีแม็กเลฟกับพาหนะอื่นออกมาเรื่อยๆครับก็ต้องเอาใจช่วยกับทางจีนนะให้สามารถผลิตนะครับรถยนต์พลังนะแม่เหล็กนะลอยตัวเหนือพื้นเนี่ย35 มิลลิเมตรออกมานะครับให้เป็นจริงเป็นจังและสามารถขายได้เลยนะอาจจะไม่ใช่เพียงแค่ออกมาเพื่อวิจัยเสร็จแล้วก็จบไม่ใช่นะลองผลิตออกมาเลยนะครับแล้วก็ไม่แน่ครับอนาคตข้างหน้าอาจจะมีเรื่องราวของรถยนต์นะพลังแม่เหล็กนะครับนะวางเขาเรียกว่า มีขายกันตาม นะท้องตลาดตามศูนย์โชว์รูมรถยนต์ก็อาจเป็นไปได้นะครับจริงๆอยากเห็นนะคุณผู้ฟังนะครับว่ารถยนต์ถ้ามันลอยออกมาเนี่ยมันจะ ลองนึกภาพดูว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ใครที่นะมีความคิดเห็นอะไรก็ลองแชร์กันเข้ามาได้ในเรื่องราวของรถยนต์พลังแม่เหล็กนั่นเองนะครับ นี่คือช่วงของวิทยาโลกนะครับในเรื่องราวของจีนทดสอบรถยนต์พลังแม่เหล็กลอยเหนือพื้น35มิลลิเมตรครับมาถึงท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันไม่เป็นไรครับคุณผู้ฟังนะเข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live นะครับแล้วก็เลือกรายการเลือกตอนที่คุณผู้ฟังอยากจะฟังนะครับแล้วก็นะคลิกเข้าไปก็ฟังกันได้เลยอยู่ซีโลกไหนภาคไหนก็ฟังกันได้กับนะเรื่องราวของ YouTube RMUTP Live ตรงนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำแบบนี้นะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนนะครับถ้าไม่เจอวันหยุดราชการไม่เจอวันหยุดนักขัตฤกษ์นะเราก็จะได้นะครับเจอกันแบบนี้นะครับพบกันเป็นประจำนะครับผ่านYouTube ของ RMUTP Live นั่นเองนะครับอัปเดตกันอย่างที่บอกสัปดาห์ละ2ตอนนะครับวันพุธและวันพฤหัสบดีนะครับถ้าไม่เจอวันหยุดราชการไม่เจอวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ได้ฟังกันเต็มอิ่มสัปดาห์ละ2ตอนแบบนี้นะครับแต่ว่าสัปดาห์ไหนที่เจอก็แล้วแต่กันไปนะถ้าเจอ1วันก็สัปดาห์นั้นฟังตอนเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเจอสัปดาห์นั้นเจอ2วันก็อาจจะอดใจรอกันซะหน่อยแน่นะฮะนะแต่ว่ามีรายการให้ติดตามรับฟังกันตรงนี้อยู่เรื่อยๆนะครับย้ำอีกทีว่าวิทย์ดีเด็ดอัปเดตการทุกวันพุธและพฤหัสบดีไม่เจอวันหยุดราชการไม่เจอวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคุณผู้ฟังผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ตรงนี้ครับ พบกันใหม่นะในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขจรศักดิ์บำรุงสินม่านผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด